เลย โอเค ให้กาแฟได้ชุ่มชื้นนะครับ โอเคทิ้งไว้ยี่สิบวิครับดูโอ้โหดูกาแฟกำลัง สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันอีกแล้วครับหัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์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 แล้วเช้าวันศุกร์ที่สามสิบ พฤษภาคมสองห้าหกแปดครับ รวดเร็วมากเลย จะสิ้นเดือนพฤษภาแล้วพรุ่งนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดก็วันสุดท้ายของเดือนพฤษภาแต่วันนี้ยังอยู่สามสิบครับยังเหลืออีกหนึ่งวันโอเคครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับกำลังจะขึ้น เดือนหกกลางปีกันแล้วโอเคในเช้านี้เรามาดริปกาแฟกันดีกว่าครับ กาแฟที่ใช้นะครับผมใช้ของ ชุมพรนะเราได้กาแฟชุมพรมาอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นโรบัสต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคั่วเข้ม หอมดันดุดัน ผมชอบมากเลยกลิ่นก็หอมฟูฟ่องแล้วเขาคั่วสดใหม่เขาคั่วปุ๊บแล้วเขาก็จัดส่งให้ผมเพราะฉะนั้น มันยังกาแฟมันยังใหม่อยู่ประมาณสักสองวันสามวัน กาแฟพวกนี้เนี่ยจะดีมากเลยโอเคพยากรณ์อากาศวันนี้นะครับก็ เข้าใจว่าฝนน่าจะตกประมาณสัก สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับก็เริ่มจะมาแล้วแต่เที่ยงน่าจะหนักเท่าที่ดูเนี่ยก็เขาก็บอกว่าตกแน่นอนชัวร์ๆเลยประมาณตอนเที่ยงนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีแดดลำไรลำไรอยู่นะโอเคครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ออกไปทำงานนะครับแต่ช่วงนี้หัวกลมไปบดกาแฟกันดีกว่าต้มน้ำร้อนแล้วเดี๋ยววันนี้เราใช้ขวดดริปกันด้วยครับสักครู่นึง นี่ บดกาแฟกันนะครับ โอ้โห สีเข้มข้นมาก เป็นกาแฟที่ผมชอบมากนะสีสันดูดิ เม็ดมันเลื่อมเลย โอเค ผมน้ำสักหน่อย บดกาแฟกันนะครับ <coughs> เครื่องบดกาแฟก็เตรียม อุปกรณ์มาแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นึง โอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับ บดมาเรียบร้อย ใส่ลงในดริปเวียดนามเราได้เลยครับอ้อขวดดริปเรา โอเค จับตรงกลางนิดหนึ่ง โอเคครับ น้ำเดือดพอดีโอเค ปรุงกาแฟกันนะครับ หยอดลงไปตรงกลาง ค่อยๆหมุนออก โอ้โห ให้กาแฟได้ชุ่มชื้นนะครับ โอเคทิ้งไว้ยี่สิบวิครับ ดูโอ้โหดูกาแฟกำลัง คายแก๊สเลยกำลังฟูฟ่องขึ้นมาเลย ผ่านไปยี่สิบวินะครับสังเกตดูครับโอ้โหกาแฟฟูฟ่อง คายแก๊สออกมาเนี่ยกาแฟสดใหม่ โอ้โห ดู แก๊สที่ออกมา ฟูฟ่องเลย โอเคมากจัดเต็มครับโอเคครับรอกาแฟลงกันโอเค น้ำสุดท้ายกันนะครับ โอ้โหกาแฟหอมกรุ่นมากเลยครับ กาแฟใต้นี่มันสุดติ่งกระดิ่งจริงๆโอเคครับเดี๋ยวรอกาแฟลงหมดแล้วเรามาทานกาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟชงกาแฟหน้าวังศิลาเทพเมืองปทุม กาแฟ โรบัสต้าชุมพร ขวดดริปและเตา APG ครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เก๊กนะครับสวัสดีครับ โอเค ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับเช้านี้ผมเป็นกาแฟ คั่วบดเป็นคั่วเข้มนะครับเป็นของโรบัสต้าของดีเมืองชุมพรนะครับแล้วก็ใช้ขวดดริปในการดริปกาแฟ กลิ่นของโรบัสต้ามันหอมหวนตบตัวจริงๆ โอ้ กาแฟดุดัน รสชาติ ผมไปปลายมีรสหวานมีความเป็นช็อก สุดยอด โอ้หอมสดชื่นมากเลยครับกาแฟดำยามเช้าครับ